ไปอยู่ผมปอเป็น EP 1ก็วันนี้ อยู่แล้ว เดี๋ยวเปิดใหม่เมื่อกี้ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงโอเคครับมาอยู่ผมปอเม็ด EP 1ก็วันนี้ เหมือนเดิม ดู อยู่แล้ว ผมไปเล่นนอกล็อกมา 4-5 ชั่วโมงคิดดูเอา อันนี้ ผมไม่ได้เสกครับดูราพิษอะไรผมอัปเกรด แล้วผมก็ไป ปั๊มเวลปั๊มโอไม่ใช่ผมก็ไป ทุกคนต้องรอดู ว่าผมไปทำอย่างมาแล้วผมก็ไปออก เดินออกสำรวจ ไปต่างๆนะครับ ผมแบบ อะไรวะผมแบบ นี่ดู เดี๋ยวผมก็จะพูด ผมไปเดินออกสำรวจมาแล้วผมก็ได้ กลับข้าวมาอาหารนะได้มาโคตรเยอะผมเล่นติดต่อกัน 4-5 ชั่วโมงคิดดูเอา คิดดู ผมเล่นติดต่อกัน 4-5 ชั่วโมง อันนี้ผมไม่ได้เสกไม่ได้อะไรนะจริงๆเลย อันนี้ part สุดท้ายแต่ว่า ผมจะ อะไรนะ อะไรวะ ผมจะ เปลี่ยนใหม่ตอนแรกผมว่า ผมจะทำแค่10 EP นั่นแหละแต่ว่า คนดูไหมเดี๋ยวผมจะเล่าแต่ว่า ผมสร้างโคตรเยอะแล้วผมเล่นติดต่อกัน 4-5 ชั่วโมง แล้วผมก็ต้องแบบ เพิ่ม แบบให้มันนานๆประมาณแบบ50 EP หรือ50 60 70 EP นี่แหละครับผมก็จะลองดูนะครับ แต่ว่าทุกคนก็ต้องเห็นไปแล้วแบบๆนี่ตัวนี้ผมก็แบบไปออกตัดไม้แบบที่อยู่ห่างไกลไกลที่หมายนั่นแหละก็ขออภัยในการคำหยาบแล้ววันนี้เดี๋ยวเสียงเกมโคตรน้อย เท่านี้แหละ นี่แหละครับดูแล้วผมก็ไปลงเหมืองมาอยู่แล้วแล้วผมก็อัปเกรดชุดด้วย ดูเอา นี่ ผมไม่ได้เสกมานะ นี่แล้วผมก็ไปหาขุมเหมืองแล้วผมก็ ผมก็ไปตัดไม้มาโคตรเยอะ แล้วผมไปลงเหมืองแล้วก็ผมก็ไปตัดต้นไม้อันนี้ผมก็ได้มาโคตรเยอะ ทุกคนต้องขึ้นมาอยู่ตรงนี้ นี่นะตรงนี้ ผมยังจะไม่ให้เห็นนี่ ของเหลือเท่านี้เดี๋ยวเรา เอาอาหารมา นี่หามาดูเอา โคตรอลังซ่าเดี๋ยว ผมมาตรงนี้ นี่ผมทำเป็นบ่ออยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวยังจะไม่ขึ้นไปดีกว่า อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว นี่ดูเอาอยู่แล้ว ดูเอาครับ โอ้เดี๋ยวนะ ทุกคน ตอนผม ลงคลิปไปทุกคนก็จะทักมาว่าเอ้าทำไมมีโต๊ะ enchant มีแค่4ต้นที่ฟาร์มแบบเป็น sugar cane นี่แล้วผมก็ได้ ผสมพันธุ์อันนี้ด้วยครับ ดูแล้ว เดี๋ยวตรงนั้นมันก็จะมีอีกนี่ ตรงนี้ก็มีอีก นี่อยู่ตรงนี้ก็มีอีกครับ อยู่แล้ว อยู่ตรงนี้ก็จะมีอีก ผม นี่มีโคตรเยอะอ้าว ใครทำอะไรวะ น่าจะมีแมวลงมาหรือไม่ก็ไม่รู้นะ ใช่ผมลืมบอกทำไมของพวกนี้ตก ผมอันนี้ครับ ผมตาย skeleton ตายโอ้แหละ ผมตาย มาแล้ว2 รอบแต่นี้ ผมเล่นจนแบบหมดประมาณแบบ 4-5 ครั้ง อันนี้ผมไม่ต้องปิดไว้ก็ได้นะ นี่มีดู ตรงนั้น อยู่แล้ว ดู นี่ที่ผมมีนะ skeleton มึงนี่มีโคตรเยอะดูเอา ผมไม่ได้เสกมานะดู มีแต่ต้นโตๆอันนั้นผมก็ตัดตรงนี้ นะ แค่ครึ่งชั่วโมงผมก็แบบเล่นแบบ ไอ้สัตว์โคตรหานี่เลย นี่ วันนี้เราจะไปผสมพันธุ์เพื่อเอาเวลเท่าไหร่วะ เวลเท่าไหร่ดีวะ น่าจะ17 <laughs> ไม่รู้ นี่ ทำไมผมถึงมี obsidian ลงมาดู เดี๋ยวผมจะโชว์ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเป็นโง่ๆที่โง่ แล้วก็ลงมาเนาะ มันจะช้าหน่อยผมไม่อยากวิ่งเปลืองอาหารขี้เกียจออกแบบออกสำรวจใหม่อยู่แล้ว นี่เดินตรงนี้อันนี้ก็เหมือนเดิมอะครับเนาะ นี่ อันนี้ก็มีเยอะมันเก่า นี่ มาดูด้านล่าง แล้วหักเลี้ยวตรงนี้มุมนี้ไม่มีแต่มุมนี้ครับ นี่ ผมยังไม่ขุดแต่ผมจะให้ทุกผมจะนี่ดู ผมเจอโคตรเยอะอยู่บนหัวผมก็มีแล้วเดินมานี่ ผมเจอ ตอนแรกผมว่าผมจะขุดแล้วแต่ว่า ผมปิดไว้เพื่อมาอัดคลิปวิดีโอให้ผมแบบ ตอนนั้นผมเจอปะแบบผมเจอแล้วตอนนั้นแบบผมก็เหลือแบบ 15-16% นี่ผมว่าผมจะขุด ตรงนั้นผมว่าผมจะขุดแล้วตรงนี้ผมว่าผมก็จะขุดเหมือนกันดูมันซ้อนกัน นี่ตรงนี้ผมก็เจอ นี่ตรงฟาร์มผม ตรงนี้ก็เจออีกนะครับดูแล้ว แล้วผมก็ขุดมาตอนนั้นแบตเหลือโคตรน้อย แบตเหลืออยู่9กว่า9% กว่าครับแล้วผมก็ขุดมาเจอโอ้นี่ emerald โคตรรวย ผมรวยแล้วนะ เดี๋ยวผมขึ้นไป อยู่ ด้านบนดีกว่า แล้วผมไปเล่นนอกรอบ ผมจะไปฟาร์ม หินแล้วก็อันนั้นมาผมจะฟาร์มหินแล้วก็อย่างวะ หินแล้วก็แล้วผมก็จะฟาร์มตอนนี้นิดนิดหน่อยหน่อย ฟาร์มอยู่ตรงนี้อ้าวไม่มีไม้เราต้องขึ้นไปเอาไม้ ดูแล้วเราก็ต้องฟาร์ม เราต้องฟาร์มหินเพื่อเราจะสร้างบ้านใหม่แบบเป็นสองชั้น บ้านตัวนั้นเรา โอ้กูพิษกูโอ้ยทัดยิมพันกันแล้ว กูพูดติด จังวะ ตรงนี้ไม่มี มีเฉยว่ะ อ้าว เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อนเฮ้ยไม่ sugar cane ดูผมมี sugar cane 64อันหรือต้น อ้อยหรือต้นไผ่น่าจะต้นอ้อยก็พอมันเป็น น้ำตาล ดูนี่ ผมก็ได้โคตรเยอะดูหนู เดี๋ยวผมเอาอันนี้มากินด้วยดีกว่าว่ะ นี่ มาเท่านี้พอ ไม้ ขอสักหน่อย ไม้ดำไม้หนานี้ไม้หนานี่หายากกว่าโอ้หาง่ายกว่าว่ะ เอามาเท่านี้30อันพอ เดี๋ยวเราทาน เก็บลืมเอาทานก็มี14อัน2ก้อนเอามาอีก30อันยุ่งแล้ว พี่น้องอ่ะ นี่ผมก็เปลี่ยนแบบ ทุกคนก็ต้องเห็น EP ที่แล้วหรือไม่ก็ EP ก่อนก็เพราะดู นี่เนาะ นี่อยู่แล้ว คนไทยแบบนี้ก็ต้อง ไอ้ใส่ปลีกเดี๋ยวเรา ขอครับที่ขุด โอ้ เราจะไปครับอยู่ด้านล่างแล้วกัน บ่มีแนวเห็ดละนอ เฮ้ย ยังไงวะนี่ เอามาหมดเลย ไม้น่าจะเอามานอนนะ เอามาหมดเลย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  โอ้4กันโอ้64อันเลยก็ อีก8อันอยู่แล้ว เราจะขุดไปด้านไหนดีวะ อันนี้ ตรงนี้แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าเสียงเกมจะค่อยไหม โอ้โห ใช้คำที่แบบ โคตรบ้านเลย ไม่รู้ว่าเสียงตอนนี้ผมก็ดูหนังไปด้วยแล้วก็อัดคลิปวิดีโอไปด้วยแต่ตอนนี้ผมก็เปิดเสียงแบบ ค่อยไม่รู้ว่ามันจะเข้าไหมเสียงในคอมเนี่ยเพราะว่าตอนนี้โทรศัพท์ผมเล่นในโทรศัพท์แล้วผมก็ใส่หูฟัง ในการแคสเกม เอ้ยเจอเหล็กว่ะ เดี๋ยวข้ามโฆษณาแป๊บ อยู่แล้ว โอ้ ตอนนี้ เหล็กเราไม่สนใจเราสนใจแบบ ไดมอนด์อะไรต่างๆเพราะหาโคตรยาก แต่ว่าตอนนี้ หาง่ายแล้วอันนี้นี่ สองอย่างนี่เอ้ยเราไม่มี มันหาง่ายจังวะ โอ้โหคำเลย โอ้ไม่ใช่คำไหม ผมก็แบบพูดแบบมันนอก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 เนาะ <laughs> อยู่แล้วพี่น้อง คนแล้ว โอ้ยมีแต่อันนี้จังเลยวะ เดี๋ยวผมก็จะสร้างเป็นบ้านเมืองเลยแต่ว่าผมสร้างเป็นบ้านเมืองแต่ว่าไม่มีใครอยู่ เหลียว โคตร ล้ำ อนาคต อยู่แล้วครับพี่น้อง คน แล้ว เนาะมือเหนียวจังวะ กูยังไม่ได้กินข้าว ครับ อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวผมอยู่พูดก่อน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงซอมบี้ ผมพูดต่อแล้วเนาะ นั่นแหละ อะไรวะบ่นทำไมใครถามมันแหละ มันลงแบบ น่าจะเดือนละคลิปหรือไม่ก็2คลิปก็เพราะมันก็จะไม่มีประสบการณ์ประสบการณ์แบบ นานทีก็ประมาณ ไม่เกินหนึ่งเดือนน่ะ ไม่เกินหนึ่งเดือนน่าจะลงคลิปบ่นทำไมใครถามอะครับ หรือบางเดือนก็จะแบบ ลงบางเดือนก็ลงแค่1คลิป2คลิปอยู่แล้ว ก็เพราะ มันบ่นนี่ซีรีส์บ่นนี่โอ้ยมันบ่นแบบเกี่ยวแบบ บ่นแบบ มีปัญหากันเรื่องแบบเมืองอะไรต่างๆนะครับ เฮ้ย พี่เวฟ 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 พี่เวฟลงคลิปใหม่แล้ววะทำไมผมถึงรู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงมีน้ำทำไมวะ เดี๋ยวไปทางนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวไปทางนี้ ใน โอ้โหเจอ นี้เฉยอยู่แล้ว มีน้ำตามหลอกหลอนกูจังวะ นี่ โอ้โห นี่เยอะอยู่ว่ะ เดี๋ยว ตรงนี้แหละ โอ้เกือบตกเกือบตก มันลึกไหมวะน่าจะไม่ลึก มีลึก มึงจะกว้าง กดสวยกดสวย โอ้มืดเลยครับ มืดเลย โอ้ย นี่ มึงมาเยอะจังวะกูอยากรู้ไอ้สัตว์เอ้ย หัวเลือดเลยกูเนี่ย ได้แล้วนะมึง ยังตามหลอกหลอนเลย โอ้โหพี่น้องมันยังตามหลอกหลอนผมเลย สวย เราไม่ได้ทำที่คนมาด้วย อย่าว่านะ เราโผล่ขึ้นดินมันเป็นแนวเลยนะเดี๋ยวกินแตงโมมาลอยโอ้โห เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนคลิปก่อนนะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ไหมครับ
นะ อ่ะ พังเลย เอา ตอนนี้เป็นเวลา 4:07 น. 4 โมงแรงแล้วก็7 นาทีอยู่แล้ว เราฟาร์มไปเรื่อยๆ อันขาวๆนี้เราน่าจะใช้ ผมก็จะไม่ได้ แบบเราจะไม่ได้แบบ เอามันเป็นเสียเปล่าแต่เมื่อกี้ผมนี่เอาไปเสียเปล่าเลย ผมเพิ่งนึกได้ ผมก็ มันก็สวยอยู่นะ ผมก็เลยแบบ เอามาเป็นอันนี้เลย ดินก็หมาเยอะเนาะเดี๋ยวกูเอาดินแม่งไปสร้างบ้านตัวแม่งเลย
เนี่ยเพื่อนๆอยู่ได้กี่วันกี่ชั่วโมงนะครับ จะสังเกตว่าคลิปวิดีโอของบอยเยอร์จะเป็นความสงสัย ใช่ใช่ เราลองเปิดรายการด้วยไม่สงสัยกันไหมครับว่าวันนี้พี่มาบ้านผมทำไม เดี๋ยวจะรู้กันครับผม
ดินเยอะจังวะ
3 เดือน ข้างหลังตรงนี้ที่เป็นกล้วยไม้ตรงนี้มันเคยมีถั่วเขียววางอยู่ เพื่อทดลองอะไรฮะ เพื่อทดลองว่าจากถั่วงอกมันจะเป็นถั่วเขียว แล้วจากถั่วเขียวมันจะกลายเป็นถั่วงอกหมายเลขไหม แล้วสรุปว่า ได้ อ๋อได้เม็ดจนได้เม็ดปลูกนานแค่ไหน หลายเดือนอยู่ใช่ส่วนตรงนี้หน้าบ้าน
ผมน่าจะไม่ได้ใส่ คลิปที่แล้วผมตัดต่อ แบบ เปิดมาแล้วก็เป็นรูป ไม้ครับ แล้วก็เขียนว่าสวัสดีครับ แล้วก็มีรูปอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ เป็นรูป เป็นรูป อันนี้ รูปแคนผมเอง แคนในเกม Free Fire
ถ้าขยับนี่โกรธนะ
เดี๋ยวนะ
วางไว้กี่วันมันจะดำ คิดว่าช่วยกี่วันดำ
นี่
เกิดจากความสงสัยอะไร
เฮ้ยวางบ่ทัน นะเอาไปไหม
เดี๋ยวครับบอส เพื่อนที่ดูอยู่บ้านเห็นว่ามันมี
เฮ้ยเอาไปไหม เฮ้ยคืออะไรวะ
ผมเป็นคนชอบกีฬายิงเป้าอยู่แล้ว
เอาดิน ปลุกไป EP นี้ก็ต้องตัดต่อใหม่แต่ผมจะไม่ได้ใส่เพลงไปนะกลัวติดลิขสิทธิ์ ช่องใหม่ผมนี่อุ้ย ผมทำเกี่ยวกับจาก intro เนาะ ติดลิขสิทธิ์เกือบทุกคลิป มีแต่เพลงแบบ ติดลิขสิทธิ์ไปขุดเลี้ยวขุด ใครทำมาวะ
คือพี่ดึงร้อยผมก็ยังร้อยจนกว่าเราจะปล่อยมันหนักมือตลอดเลย
โอ้เครื่องแหลกเลย
พอดึงมา
โอ้ โอ้แม่ผมเอง อยู่แล้ว
ใช่ วิเคราะห์โชว์ก่อนแล้วกันนะฮะ
ผมจะไม่ตอบก็เพราะผมอัดคลิปวิดีโอให้ทุกคนดูอ
ตอบไม่เป็นแล้วเราลืมยังไงเนี่ย
ยู่แล้ว
เริ่มทำ ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งเขาเต้น
ผมอัดคลิปวิดีโอแล้วผมจะตอบกลับ
แล้วผมก็ เขาวะแล้วผมก็แบบ
ผมขุด
ใคร
ที่ขุดพังหมดผมจัง เลิกขุด
เนี่ยเป็นเพราะว่าผมอะดูพวกฝรั่งมาแล้วผมก็เห็นว่าถ้าเขาทำได้เนี่ยเราก็น่าทำได้นะผมคิดในใจว่ามันเป็นไปไม่ได้เว้ยที่
นี่
ได้ตังค์แน่แต่ไม่รู้ว่าได้ยังไงเพราะเราเห็นที่วงการเราก็มีที่ได้ตังค์แน่นอนเว้ยผมก็
เสียงกลืนน้ำลายและเสียงแบบ
ไม่รู้แหละจะเริ่มวันนี้ก็เลย
อันนี้
เพลงการตัว
โคตรชัดไม่รู้ว่ามันจะชัดไหมก็เพราะคลิปที่แล้วตอนแรกผมมันเสียงค่อยเนาะผมก็ไป ปรับให้เสียงมันแรงขึ้น
คลิปแรกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง ผมบอกกับตัวเองว่าคือเราตั้งเป้าไว้เลยว่าภายในคลิปแรกเราไม่ได้ยอด sub เท่านี้ยอดวิวเท่านี้เราเลิกเลยตั้งเป้าตั้งแต่คลิปแรกอะแล้วผมได้ตั้งใจกับมันมากเลยที่ผมไม่อยากเลิกปรากฏว่าคลิปแรกเนี่ย 5,000 วิวเราก็เลยเฮ้ยมัน work ว่ะ
เฮ้ยมึงมาอีกแล้ว กูก็ต้องเลี้ยวอีกแล้ว ทางนี้ละกัน
จริงๆยูทูบเบอร์ทั้งต่างประเทศแล้วก็ไทยเมื่อก่อนไม่ได้เยอะมากนะที่ดูมันก็จะมี วินดีเซลโอ้แต่ละคนนี่คอนเทนต์ดีๆนั่นเลยนะ อีโคทีโอ้ยโคตรทีโคตรสนุกเลยผมชอบมากเลยอ่ะ
นี่
ตอนเนี้ยเราทีมเดียวกันเลยเว้ยอะไรวะทีอะไร เฮ้ยดังด้วยแล้วทีนี้พอทำมาแล้ว
ผมตอนนี้ มันใกล้จะค่ำแล้ว โอ้
ก็ยังเป็นเพลงแมงกะพรุนเจอเธออีกครั้งนะ
ขออภัยที่ลงคลิปช้าไปหน่อย เพราะผมขี้เกียจ ผมไม่ได้ขี้เกียจหรอกแต่ว่าก็ขี้เกียจส่วนหนึ่ง ขี้เกียจ40แล้วก็ ผมก็นั่งทำคลิป 60% อยู่แล้ว แต่ว่าช่องนี้ ผมทำคลิปประมาณ30เฮ้ย น่าจะ ไม่ถึง30น่าจะ20หรือ15เพราะคลิปนี้ โอ้ไม่ใช่แต่ว่ามันทำช้า ช่องป้อมเพชร EP1 ผมทำคลิป ประมาณ แค่ เท่าไหร่วะกี่เปอร์เซ็นต์วะแค่ 10% แล้วก็ช่องแจก intro ของผมที่เปิดไปผมก็ทำแค่ 10% แล้วเหลืออีกเท่าไหร่วะ6ลบอีกเหลืออยู่ 40% นั่นแหละ ผมก็ไปเล่นนอกรอบในซีรีส์นี้แหละ ผมไม่ได้ขี้เกียจขี้เกียจก็ 40% ขี้เกียจน่าจะไม่ขี้เกียจมากเนาะเดี๋ยวปรับใหม่ ช่องป้อมเพชร EP1 น่าจะลงคลิป 10% แล้วก็ขี้เกียจแค่ 5 หรือ 6% น่าจะ 5 แหละ เพราะผมก็เล่นนอกรอบใน ซีรีส์นี้ด้วย แล้ว ช่องหญิงอินโทร ผมก็ลงคลิปแค่ 10% แล้วส่วนใหญ่ แล้วมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์วะ 10% กับ ช่องนี้ แล้วก็อีก 10% ของช่องหญิงอินโทร แล้วก็ โอ้แค่เท่านี้นะ แค่ 20% เฮ้ย แค่ 25ก็เพราะขี้เกียจอีก 5อยู่แล้ว แล้ววันนี้ ผมไม่เรียกนอกรอบประมาณ75 75แมนวะน่าชิแมน น่าชิแมนแมน75
ครั้งแรกในชีวิตผม
อืม อืมอืม
ใช้ตรงไหนเล็ง
อืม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 
ได้อยู่เอาจะเอาให้ผ่าแบบของพี่บี้ไปเลยไหมได้เอาใหม่ก็ได้ ได้ เมื่อกี้ยังกินงานแค่นี้ไงเพราะว่ากลัวไปโดนของพี่บี้เขาแตกไงอ๋อเอานี้เขาให้แตก
นี่โอ้ เราวิ่งกลับ เราเดินกลับน่าจะกินเวลาอยู่นะ
เอาจะเอาให้ผ่าแบบของพี่บี้ไปเลยไหม
โอ้ย เขาเรียวละกัน
อะไรยิงหรอไม่รู้เงียบเสียงแป๊บนึงครับมันเข้ามากวนไงอ๋ออันเนี้ยมันจะช่วยผ่อนแรงพี่
เฮ้ย เฮ้ยโหโคตรโชคดีอยู่เร็ว อันนี้ ผมไม่ได้อันนี้ครับ ผมไม่ได้แบบอันนี้ครับ ผมไม่ได้ ปรับไปหมด อมตะแล้วผมก็ไม่ได้มาเสกอันนี้ไว้โอ้ผมไม่ได้เอา ไดมอนด์มาไว้นะ อยู่เร็วโคตรโชคดีเอ้ย เหมือนผมได้ยินเสียง skeleton เดี๋ยวหยุดก่อน โอ้ยมันเริ่มก็ต่อแต่ว่าผมก็ต้องมีงานไปทำ ไปแบบซักผ้าตากผ้านะครับ ก็วันนี้ขอจบ EP เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งข้างหน้าหมุนตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะตัดต่อเหมือนเดิม บ๊ายบาย